ส่งท้ายกันเป็นประจำด้วยช่วงนี้อาลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้มาดูกันว่าน้องมิ้งค์ ยูมิโกะพิธีกรคนเก่งของเราจะเต้นท่าปลาโลมาได้เป๊ะเหมือนต้นฉบับอย่างสาวลาล่าโปงลางสะออนได้หรือเปล่า
Step แรกมือขวาขึ้น มือซ้ายตามเขย่งปลายเท้าขึ้น ใช้ตรงนี้นะคะ double เอวเด้งแรกเด้งแรก double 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 อ่ะมิ้งคนเดียวดิมิ้งคนเดียว นู่นเดียว one two three ไป หมุนด้วยหมุน
โก๊ะตี๋เห็นแล้วทนไม่ได้เลยขอเต้นเองให้น้องมิ้งดูซะเลย
ดูคุณพี่ ให้หนูยอม ยอมหนูยอมหนูยอมแพ้ใช่ไหม
จนตอนนี้มินก็ยังเต้นไม่ได้อยู่ดีค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจากแองเจลี่บาเล็กและแมกนิฟิกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้